สวัสดีครับ FC ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับ EP นี้นะครับ ผมจะพามาดูรถคันใหม่ของผม นี่นะครับ ต้องบอกนะครับ วันนี้เนี่ยทำงานคุ้มมากนะครับทำกี่งานแล้ววันนี้เทปแรกเทป2ไปถ่ายโหนกระป๋อง อันนี้อันที่4ละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนค่ำมาขายเสื้ออีกนะครับ Demon Made นะครับ FC นะครับ ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับนี่ Demon Made นะครับ
ครับ
@happyboyshop นะครับ LINE add นะครับเพื่อนให้นะครับ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากวันนี้
ใช่ครับ
คือจริง ๆ แล้วตอนแรกผมคิดแล้วว่าผมแม่งจะเลิกซื้อแล้วเว้ยไอ้เคิร์
ใช่เลือกซื้อใช่ไหมพี่ชื่อ
ตอนแรกกู ใช่ตอนแรกกูคิดแบบเฮ้ยกูไม่เอาอะนะรถอะคือกูไม่เอาละ
ครับ แล้วทำไมถึงเอาพี่รอบนี้
กูว่าหรือว่า วัยเด็กโทษอีกแล้ววัยเด็กแม่งขาดเลย
แต่คันนี้พี่ดูมานานมากแล้วนะ
ดูมานานถ้าเกิดใครเคยดูเทปอานุกิ
ใช่
จะรู้ว่ารถคันนี้ ผมดูอะแล้วผมแบบตาเป็นประกายตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วผมจำได้ว่าตอนแรกอะผมเคยเกือบซื้อ แล้วคือตอนนั้นนะที่ผมจะซื้อเนี่ยผมเช็คราคาเมื่อก่อนนะครับ ราคาประมาณ 32ผมไม่มีเงิน
ครับ
ผม เงินไม่ถึงอะ
ครับ
ก็ไปต่อเขาตอนนั้น ไปต่อคนอื่นนะที่อื่นนะ
ครับ
29เขาไม่ขาย ผมก็เลยไม่ซื้อ
อืม
จนถึงทุกวันนี้ ราคามันตกลงมาเยอะมาก FC มันตกลงมาจนขนาดแบบ ผมคิดว่าอ่ะผมรับได้อะกับการซื้อรถคันนี้ แล้วเรื่องของเรื่องคือมีผ่อนต่อแบบไม่เสียดอก แล้วก็ผมว่าเหมือนเดิมขายนาฬิกา วันนี้ก็ turn รถด้วยการ
ครับ
turn คันนี้ขาดทุนล้านหนึ่ง รับได้นะขาดทุนล้านนึงอะถือว่าค่าเช่าขับ FC คืออย่ามาด่าผมนะ ผมเป็นคนขยันทำงานมาก ถามเด็กๆได้
ใช่ครับ
วันหนึ่งทำแบบหลายงานอะแต่ว่านั่นแหละ ผู้ชายอะมันก็ชอบอะรถอะ คือมันดูอะมันคันนะยอมรับอะ คันแบบ แล้วคันนี้มันเป็นรถในฝันเราด้วย เราอยากได้อะ
ใช่ใช่
STO มันก็อยากได้อะแต่ฝันเยอะเหลือเกินกู แต่คันนี้จะพยายามให้ได้1 ปีละ
ครับ
ให้ใช้แบบ1 ปีแบบเต็มๆเลยใช้ทำคอนเทนต์ด้วย เนาะ
ดีครับ
ไว้ถ่ายทำคอนเทนต์ด้วยให้เป็นรถหาเงินให้เรา คือจริงๆหลังๆตั้งแต่พอชแทบไม่ได้ใช้คันไหนหาเงินเลยนะ
ใช่พี่
เนาะ
ใช่ครับ
แต่ตอนพอชเนี่ยหาเงินแบบคุ้มสุดละ911 เหมือนเดิมนะครับ
ใช่
วันนี้เดี๋ยวไปซื้อเต็นท์พี่นิกนะครับ NC Super Car นะครับโอเค
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ เต็นท์พี่นิกนะครับ กูว่าเขาน่าจะสั่งแชมเปญให้กู ถ้ากูเดานะ เพราะกูเห็นในกลุ่มว่าเขา
ครับ
หาแชมเปญ หล่อไหมเคิร์โอ้โหหล่อเลยโบเหลือง
รอเลยพี่ใช่
STO รอเลยพี่
รอจัดเลยน้อง
ในเอกสารยังไม่ได้ดูเลยทีมงานเตรียมไว้ให้
ได้ครับได้ครับพี่ครับ
นี่ FC นะครับซื้อที่เดิมนะครับ NC Super Car นะครับกับพี่นิกนะครับโอ้ซื้อขายกันมา3คันแล้วไหมนะ
สามคันแล้วครับ
ขาย 911 แล้วก็ซื้อ G
G
แล้วก็ STO
She got me feeling higher than a sour. So I'm trying to feel how I feel inside her. I asked her what she doing, she like nada. Said she just chillin', about to get up in the shower. I said, alright, cool, I'ma be there in an hour. I just wanna live like a Hakuna Matata.
แต่พี่ แน่เลยผมเห็นพี่ซื้อแชมเปญใช่ไหม
I ain't got no time for no.
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ผมอยู่ในกลุ่มไง
เอ้าเฮียอยู่ในกลุ่มเฮดเหรอ
ผมเห็นพี่บอก
โอ้โห
ประกาศเห็นไหมกูเดาถูก
อุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
เห็นป่ะผมขึ้นรถมาผมคุยกับทีมงานพูดแล้วเมื่อกี้ผมพูดกับทีมงานเลย
เฮีย เฮ้ย ได้
มึงเชื่อไหมกูได้แชมเปญ
เฮ้ยนี่มีกล่องอันนี้มีกล่อง
ครับลูกพี่
คร
คัรับ
บ ครับเฮงๆรวยๆนะน้องขอบคุณมากครับครับผม
นี่ โอ้สาธุนะครับพี่ขอบคุณนะครับยังไม่ให้ตังค์พี่ก็เลยเอาแชมเปญละ
อร่อยอร่อย ไม่เป็นไรน้องโอ้โหเราพี่น้องกันอยู่แล้ว
ได้ครับพี่ดอกไม้ครับขอบคุณนะครับพี่
อร่อยมาก ครับน้องครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมเฮงนะ
ได้ครับพี่ขอบ
มีความสุขกับรถคันใหม่นะ
คุณนะครับมาได้นะครับ NC Super Car นะครับ
มีความสุขกับรถคันใหม่ครับ
ของพี่นิกนะครับ
ครับผม
เอามาขายก็ได้
ซื้อก็ได้
ซื้อก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้ราคาดีหน่อย
ถูกต้องเลยครับ
ถ้ามาก็ให้ผู้หญิงมาถ้าผู้ชายก็โดนกดนิดนึง
ไม่ใช่ละ
เอามานี่นะครับจะพามาวันนี้นะครับจะพามารีวิวนะครับรถที่แพงที่สุดในชีวิตนะครับของเด็กที่แบบชอบรถมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เด็กนี่ก็มีความฝันนะครับเปิดเว็บแม่งวันทุคาทุกวันจำได้เลยมีปมในชีวิตคือพ่อปิดคอมพิวเตอร์พับคอมไปเลยบอกไปนอน คือกลัวเป็นเด็กที่แบบชอบดูรถเข้าใจปะ
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วก่อนนอนเลยอะมีคอมพิวเตอร์
ครับ
ก็เลยเปิดคอมพิวเตอร์จำได้เลยวันทุคา นั่งดูนี่แหละพวกแบบซีวิก
ครับ
แจ๊สแต่งอะไรเงี้ยหรูสุดก็มินิคูเปอร์มือสองจำได้วันนั้นนอนกับพ่อเว้ย
ครับ
แล้วพ่อแม่งหลับไปแล้วกูก็นั่งดูคอมดูอะไรอยู่เงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้พ่อบอกทำอะไรลูกกูบอกว่าดูรถครับพ่อ เขาบอกว่าอะไรป่ะ
ครับ
ฝันไป ถ้าอยากได้รถก็ไปนอนไปจะได้ฝันถึงปิดคอมกูเลย
แล้วพี่
จริง
ไปฝันนะลูกอะไรก็อย่างนี้เหรอพี่
ไปฝันด้วยลูกไป กูก็แบบไอ้ ชาตินี้กูต้องมีรถให้ได้ไอ้เหมือนเมื่อก่อนนะกูแค้นแม่กูอะ
ครับพี่
กูแค้นแม่กูพอขอตังค์ไปสยามมา
ครับ
300แล้วกูก็นัดเพื่อนกูไว้หมดแล้วแล้วทีนี้แม่ไม่ให้กูไปเว้ย
เอาทำไมพี่
เบื้องตังค์อะ300
อืมครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเรื่องแม่เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับอ่ะดูความลำบากของรถคันนี้นะครับ FC นะครับ ไม่มีที่วางแก้ว
โอ้โหไม่มีจริงด้วย
ไม่มีที่วางแก้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วกลางก็ได้ครับตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบรถ FC แต่คันที่คิดถึงนั่นก็คือ Honda Civic อันนี้คันแรกในชีวิตเมื่อก่อนก็เหินนะมึง
ครับ
ซื้อมาตอนซื้อแรกๆอะตื่นเช้าทุกวันเหมือนกันลงมาดูรถ Honda Civic จอดในบ้าน
อืม
คันแรกนะ
แล้วแต่งไหมพี่คันแรก
แต่ง
เหรอ
เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนแม็กใส่เบรก Brembo ปลอม
ครับ
ใส่แต่ซุ้มล้อไม่มีเบรกมึงเข้าใจป่ะ
เข้าใจพี่
ตังค์ไม่มีอะแต่ซุ้มล้อ Brembo ของปลอมมาครอบไว้ฝาครอบกับโหลดเตี้ย
ครับ
กับแม็กปลอมสมัยเด็กๆอะแม็ก 20,000 อะไรเงี้ย
ครับ
แต่เท่มากแม็กดำใส่แม็กสีดำแล้วก็โหลดด้วย อะไรว่าใส่โช้ค Tein มั้งโคตรหล่อเมื่อก่อนแล้วก็อยากได้แบบเอา Civic ไปแต่งสีแดงเว้ยมันจะมี Civic Type R เว้ย
ครับ
ตอนเด็กๆอ่ะกูแบบโอ้ยนี่คือที่สุดในชีวิตของกูแล้ว
ไทยอาร์ใช่ไหมพี่
โอ้โห Type R นี่คือแบบ สุดยอดอ่ะ ตอนนี้ Type C ละ
ไม่ใช่นั่น USB
โอเคครับ FC ครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับรถคันนี้นะครับให้ดูนะครับนี่น่าจะเป็นรถที่แพงสุดในชีวิตของผมละตอนเฟอร์ตอนนั้นแพงสุดตอนนั้นซื้อมือสองมา20 ล้านนะครับคันนี้แพงกว่า ไม่รู้ซื้อได้ไงนะ แต่ว่าชอบไง FC คือเรื่องของเรื่องคือ ถ้าเกิดจำได้นะครับตอนที่ผมขายเฟอร์ตอนนั้นอะผมมาเคยอยากได้คันนี้เพราะคันนี้เป็นรถในฝันผมเลยรถในฝันผมมันมี2รุ่นก็คือLambo STO Porsche GT3 RS คือระหว่างที่ผมไปซื้อ GTR แล้วซื้อG-Class อะทุกวันผมก็เลื่อนดูแต่เนี้ย ดูแต่รูป GT3 RS กับรูป STO อะไรเงี้ยครับจนถ้าเกิดใครเคยดูคลิปผมนะครับวันที่ผมไปบ้านพี่อันโอกิตาผมจะเป็นประกายเลยนั่นเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นแบบ STO นะครับครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วผมคิดว่าถ้าผมมีเงินอะผมอยากซื้อคันนี้ แล้วตอนนั้นตอนที่ขายเฟอร์เคยไปต่อราคาตอนนั้นแพงมากตอนนั้นมือหนึ่งมันประมาณ32มั้ง ไปต่อรุ่นน้องคนหนึ่งขอ29เพิ่มจากเฟอร์ขายได้15เพิ่ม14ล้านบ้าไปแล้วตอนนั้นนะโชคดีที่เขาไม่ลด ผ่านไปปีนึงอะราคามันตกมาเยอะ FC ราคามันตกมาแบบหลายล้านอะเอางี้ดีกว่าหลายล้านอะจากผมที่ซื้อครั้งที่แล้วนะครับผมก็เลยไปเช็คราคาผมขาย GTR ขาดทุนไป5เดือนขาดทุน 700,000 แล้วก็ G-Class ใช้กี่เดือน5เดือนเอาไปเช็คราคาขายขาดทุนประมาณล้านหนึ่งเครียดก็พอรับได้คิดอย่างนี้นะล้านหนึ่งแม่งเช่าใช้เว้ยถือว่าเช่าใช้ไว้เดือนละ 200,000 กว่าบาทข้อดีของคันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า first impression เนี่ยแบบตกหลุมรักเลยตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็คือเป็นรถเก่าของพี่อันมีคนถามหลายคนนะใช่ครับเป็นรถเก่าของพี่อันโอกิแล้วเขาก็ ขายมาเต็นท์เต็นท์ก็มาขายผมแล้วพอผมเห็นว่าเป็นรถพี่อั๋นนะผมก็อยากได้เลยเพราะว่าตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอที่บ้านของพี่อั๋นโอกิแต่ตอนนั้นหลอกตัวเองว่าแบบกูไม่อยากได้เลยเว้ย แม่งนั่งไม่สบายเลยแม่งปวดตูดอะไรเงี้ยก็หลอกตัวเองจนแบบพอคันนี้แหละเขามาขายอ่ะ ไปซื้อเลยตกลงซื้อตั้งแต่แบบเขาส่งรูปมาแล้วเขาบอกว่าเป็นคันเก่าพี่อั๋นนะผมว่าตกลงซื้อตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็เนี่ยครับก็ไปเอามานะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูตอนนี้คือความรู้สึกคือชอบมากคือเป็นรถที่แพงที่สุดแล้วนั่งลำบากที่สุดในชีวิตของผมมานะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับทั้งคันนะครับเริ่มต้นจากสีก่อนเลยอันนี้คือเป็นสีที่ผมชอบมากนะครับเป็นสีแบบสีเขียวด้านนะครับหรือว่า เขียวทหารอันเนี้ยชอบตั้งแต่สีเลยสีเนี้ยคือเป็นสีที่ผมแบบชอบมากที่สุดแล้วแต่ ในความเท่เนี่ยก็จะมีความลำบากอยู่นะครับนี่น่าจะเป็นรถที่รู้สึกว่าขับแล้วลำบากที่สุดในชีวิตแต่แพงสุดเดี๋ยวจะพามาดูเริ่มต้นจากนี่ที่จับไอ้เคลื่อนที่จับนะครับจะเป็นแบบเชือกอันเนี้ยเพราะว่าเขาทำมารถ lightweight ทุกอย่างแม่งก็คือแบบต้องเบาที่สุดแม่งก็เลยเอาแบบที่เปิดแบบเป็นเหล็กออกนะครับแล้วก็ใส่เชือกอันเนี้ยผู้หญิงไม่รู้นะเว้ย กูเคยขับแบบขับไปแบบแล้วผู้หญิงบอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่ช่วยซื้อแม็กลาเรนให้ดูหน่อยดิ โอ้ผู้หญิงคิดว่าแม็กลาเรนแพงกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยแต่ผู้ชายอย่างเราชอบไงชอบดิบๆนี่นะครับนี่เป็นเชือกอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเชือกเห็นปะเป็นเชือกหมดแต่ทั้งคันของคันนี้จะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับประตูนี่คือแบบคาร์บอนล้วนนี่ทุกอย่างเป็นคาร์บอนหมดนะครับกับข้างในเป็นหนังกลับนะครับ Alcantara แต่ความลำบากของคันนี้คือไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ FC ถ้าเกิดอยากเลื่อนเบาะนะครับต้องนี่ใช้มือเห็นปะเหมือนรถพ่อเฒ่ากูสมัยก่อน โตโยต้าโคโรล่าเมื่อก่อนอะใช้มือเลื่อนไอ้ที่เอนเบาะก็อันนี้เป็นมือนะครับทุกอย่างเป็นมือหมดแล้วถ้าเกิดใครที่อยากกินกาแฟกินได้ แต่มือขวาจะจับพวงมาลัยมือซ้ายจะถือกาแฟเพราะว่าไม่มีที่ใส่แก้วแม้แต่ ที่เดียวในรถ ไว้ขับอย่างเดียว แล้วความลำบากอีกหนึ่งอย่างคือถ้าจะไปช้อปปิ้งหรือไปรับเพื่อนรับแฟนที่สนามบินเนี่ยหมดสิทธิ์ เด็ดขาดแน่นอนฝากระโปรงวิธีการเปิดคือเปิดคนเดียวก็ไม่ได้ถ้ากุญแจ เปิดกระโปรงหายก็จบนะครับนี่คือกุญแจนะครับเปิดฝากระโปรงนะครับมาต้อมก็ได้อันนี้ก็ได้มา
ดอกละ70,000ไหม
จริงป่ะเขาบอกดอกก็70,000นิดเดียว ดูวิธีการเปิดคือนะครับคนเดียวไม่ได้นะครับดูนะครับ FC กดอันนี้ได้แล้ววันนี้ได้ป่ะ ดูนะครับใครที่อยากนะครับช้อปปิ้งนะครับอย่าเอาไปเด็ดขาดนะครับคันนี้ นี่ใส่ได้แค่นี้ดูทั้งคันนะเว้ย เฟอร์ว่าน้อยนะเฟอร์เนี่ยใส่ได้แค่กระเป๋าเดินทางแต่ Lambo STO คันนี้ดูใส่ได้แค่นี้ โหน้อยมากนะแต่ว่าจริงๆความเท่นะครับของคันนี้คือผมชอบตรงเนี้ย แต่ว่าเวลาขับจะลำบากนิดนึงเพราะว่าจะไม่เห็นข้างหลังมันจะเป็นแบบเป็นเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะเป็นซี่ๆนะครับแล้วก็เป็นโค้งๆนะครับแล้วก็แต่ความเจ๋งคือมีครีบตรงนี้ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันน่าจะระบายอากาศปะ ใช่ไหม
รับลมลมเข้า
น่าจะระบายลมนะระบายลมเวลาขับ
เวลาขับเร็วๆมันจะกดลงครับ
โอ้โหต้อมเป็นไงมีความรู้
ฮัลโหลสุดยอด
ฮะ ชอบรถเหรอ
ครับ
ไอ้ทอมแม่งนะ
ของจริงของจริง
ชอบรถนี่ว่ะ นี่นะครับแล้วก็มีคีบนี่ตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้ข้างหลังก็ประมาณนี้ FC มีคำว่า STO ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ถ้าดูดีๆเป็นคำว่า STO อันนี้นะครับก็โอเคครับ FC นี่รถคันใหม่ของผมนะครับแต่ว่ามาอยู่กับผมแล้วเดี๋ยวผมต้องดูแลเขาหน่อยอย่างแรกเลยคือเดี๋ยวต้องพาไปติดฟิล์มพาไปเปลี่ยนของเหลวตอนนี้ต้องเปลี่ยนของเหลวทั้งน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกเปลี่ยนหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนยางลูกค้าเข้าได้นะครับยางตอนนี้คือดอกไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็เลยขับช้าอยู่มานะครับเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงเครื่องนะครับ พอกันข้างบ้านนะ ประมาณนี้ครับ FC อยากให้ผมเอารถคันนี้นะครับไปทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ฝากดูคลิปผมด้วยนะครับรถคันใหม่ผมนะครับ STO นะจ๊ะขอบคุณนะครับลูกค้าเข้าได้นะครับน้ำมันเครื่องนะครับจริงๆมีเชลเฮลิกนะที่ชอบเปลี่ยนให้เรานะครับมีเข้าได้นะครับแล้วก็พวกยางนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถนะครับเข้าได้นะครับอยากให้ผมไปรีวิวอะไรนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ได้ป่ะกดมันต้องกดเข้าไป
พี่ต้อมช่วย
หรือให้ต้อมทำให้ดีกว่า อ้าว 70,000กูไปแล้วไอ้วลิศ
เอาหาย
ไอ้วลิศไอ้คุ มึง
ได้ไหม
มันร่วงลงไปพี่ ไหนอะ
แล้วเห็นมันปะ
อ้าว
เห็นมันปะ ไม่เห็น
เอายิ้มอีกมึงกูเพิ่งพูดเมื่อกี้เองดอกก็ 70,000
ไม่ถึงหนึ่งนะ
แล้วมันทำไม่เป็นนะกูว่า ขยันขายด้วย
ต้องหมุน
มาเลย โอ้ยไอ้วลิศ
พี่ต้องพกตะเกียบติดรถนะ
ขอโทษครับพี่ ขอโทษนะพี่ผมไม่มีทางอีกเลยครับพี่ผมขอโทษครับพี่